โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับคนดู วันนี้มาพบกับผม ป๊อบบี้นิโม มาครับ มาโดดร่มเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไม่มีอะไรนะ นอกจากจะโดดร่ม โดดร่ม โดดร่ม แล้วก็โดดร่มอย่างเดียวนะครับ วันนี้ โอเคครับ มาดูกันว่าเราจะแบก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เราได้หรือเปล่า เป็นยังไง ไปดูกัน โดดปุ๊บ ก็เจอคนปั๊บเลยครับทุกคน นี่ไงข้างหน้า เรียบร้อย หาไม้แล้วไม้แล้ว มา อืมอืมไงมึงจะมากับกูเหรอ นี่ มาอีกแล้ว ห้ามเกิดใจกูโจนะเว้ย ห้าวเหรอมึงห้าวเหรอ โดนสาม
Triple kill. Dominating.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย skill ค้นหาและทำลายเลย
Rampage.
อุ๊ย
ตัดภาพมาจังหวะนี้แม่งมันโนเนียกันตรงนี้
มัน เนี่ย
โอ้โห ลูกบอลไปนะ นี่ไงเข้าหัว นี่ไงดาว
อีตี้หนึ่งตรงนั้นอ่ะ
เพื่อนมึงอยู่ไหน
Spree.
บอกเพื่อนมึงมาดิ มึงมาวัดกับกู มึงมาวัดกับกู โอ้ my god
เดี๋ยวฉันไม่มีเพื่อนพวกแกอย่าดมสิ
อ้าว เรียบร้อยนะครับ ต้องแบกเราตาย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ่า แบบนี้โดนนะแบบเนี้ย เฮ้ย เหมือนเห็นวูดเกอร์เมื่อกี้เนี่ย
แล่นไปตู้บางคน
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมึงออกมาดิ
ขอของหน่อย
มึงโผล่ออกมา นี่ไง นี่ไง <laughs> ยิงไม่โดนเลย มึงลงมาข้างล่างนี่ใช่ไหมมึงตาย มึงมานี่ดิไอ้เหี้ยตายนะเว้ยมันว่าเฮ้ย โอเคครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ขาดร้อยนึง
จังหวะนี้เราจะทำยังไง เอาแล้วเขาวัดกันแล้วโอ้โหตะปูร้อยเมตรเอาแล้วว่ะ เรียบร้อยล่วง
อืม
เฮ้ยได้เกิดแล้วว่ะมาดิ พี่แมนดิจ้า มาดูฟังกัน เอาค้อนไปตีมันดิ อยู่ไหนมึงมากูตีหน่อยเฮ้ยนี่ไงมันอัพไอ้ดรอปอยู่ อ่า อันนี้โดน นี่โดนกู
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย่เลย
โดนกูแน อ้าวมาแล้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 วนี่ไงเรียบร้อย
Killing spree.
เพื่อนมึงอยู่ไหน มึงบอกเพื่อนมึงมาตีกู เร็ว ตอนนี้กูกำลังไอเนี่ยของขึ้น
ชุบได้ครับ
อุ๊ยสามร้อย
ช่วยด้วย
เอ่อชุบเพื่อนกันนะครับ
ขอบคุณครับ
คนได้เกิดมึงมาแล้วคนมาฆ่ามันเดี๋ยวนี้
เหลือไหมเหรียญ
ลุกเร็ว
ของเขาชุบห้า เขาชุบห้าร้อยได้
อันนี้ชุบได้ไหมห้าร้อยอ่ะไม่ได้
ขอร้อง
เนี่ย
อย่าเพิ่งตายได้ไหมครับทำไมคนมันเหลือเยอะจังวะวงนิดเดียววงเท่าเม็ดแตก
อยากได้เงินซื้อ item
คนเหลือตั้งสามสิบเฮ้ยนี่เพื่อนโดน อยู่ไหนวะนี่ไง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่ไง เต็มกระบาลโอ้ my god โคตรโหดโคตรตึงไอ้ของน้องๆ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
กว่าพี่จะสุดพี่หยุดมาแล้วเฮ้ยกว่าพี่จะหยุดพี่สุดมาแล้วนี่ไง
หยุดด้วยหยุดด้วย
ฮะคิวไปใส่
อืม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 ใจเย็นใจเย็นโอ้
หืม
my god
คิวข่อยไปใส่
領域展
เฮ้ยมันกลางในแค่
無料
เอ้ามัน
บ้าเอง
空。
ไปไหนวะ
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ยสองตัว
มาดิจ้า มาดิจ้ามึงจะไหนมึงจะเฮ้ยมึงขยับไปไหนเนี่ย นี่ไง
หืม
นี่อ่ะฮะ ร้อยตาย โอ้ my god เลย เอาดิเพื่อน เพื่อนต้องโซของนะเพื่อนเอ้ยเย้ยเอาว่ะ มาดิวะ ตัวตึง
Kill.
อืม
อ่ะเล่นมันเล่นมัน ถ้าชุบได้ เดี๋ยวให้เลย ห้าบาท เรียบร้อยกลัวกลัวตาย กลัวตายแน่อย่างงี้ เอามาดิ เอามาดิ เอามันสวยเข้าหัว เรียบร้อย โอ้โห มันตาฟักเออ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดลงกดไลค์ด้วยนะครับ
ตัวต้นฟ้าเฉย อะไรเนี่ย อ้วน
เอาที่หนึ่งไม่ได้ครับ ได้ที่เก้านะครับ เสียงก็ไม่ค่อยดีครับทุกคน เป็นหวัดเป็นไอ โอ้ my god ฝากกดไลค์ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย